บอก
ระบอก
เยี่ยมต่อไป
พาย
พลาย
กะเธอ
ตัวอะไรนะ
กระเทอ
ผิด ตัวนี้เรียกว่าชอเชอพูดสิ
คอ
เชอ
เออ
เชอแปลว่าต้นไม้
He's not an ordinary teacher.
ถ้ากะเชอหมายถึง ภาชนะเอาไว้ใส่ของใส่น้ำ
He's also a school developer, giver,
โอเคไหม
and TikTok star. Since Hemara Songsambat or Kurat has worked at Ban Maka School in Nakhon Ratchasima province, he has fundraised to help improve the quality of students' lives, build a new school fence, lay an outdoor concrete floor, install new drinking water tanks, and more. The reason why he has to fundraise is because of the inadequate budget from the Ministry of Education.
อย่างของเราเด็ก 44 คนเนี่ยปีหนึ่งเราจะอยู่งบอยู่ที่ประมาณ 6-8 หมื่นก็อยู่ราวๆนี้เพราะนั้นเราต้องบริหารจัดการ ทั้งหมดใน1ปีรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟกิจกรรมทัศนศึกษาลูกเสือการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดจะอยู่ในตัวนี้ แต่ในขณะที่โรงเรียนใหญ่เนี่ยเขาก็จะได้งบในหลักแสนหลักล้าน นี่ก็คือความแตกต่างแล้วครับทีนี้งบจากส่วนอื่นเช่นงบอาหารกลางวันงบตัวนี้อย่างเด็กโรงเรียนเรามีอยู่44คนคูณหัวละ21บาท เป็นเงินจำนวนหลักร้อยในขณะที่โรงเรียนใหญ่ รายหัวเหมือนกัน21บาทเด็กหลักพันก็คูณ21เข้าไปก็เป็นหลักหมื่นหลัก บางโรงเรียนนี่เด็กเยอะมาก 4-5 พันหลักแสนต่อวันเขาก็ได้กินอาหารที่ เยอะมีคุณภาพมากกว่าเราในขณะที่เราต้อง ก็คือบริหารจัดการกันแบบเต็มที่
Apart from actually teaching, teachers in small schools throughout Thailand have other responsibilities. Sometimes those tasks are more urgent than teaching. Another major problem is that one teacher teaches all subjects. Inevitably, students must pay the price, since they are unable to study adequately and effectively. The quality of education for children in small rural areas has gone downhill.
ต้องสอนทุกวิชาต้องสอนทุกตัวชี้วัด เนี่ยก็คือเป็นปัญหา รวมถึงคุณครูที่อยู่บ้านนอกชนบทมีจำนวนน้อย ในระบบราชการงานอะไรก็ตามทุกอย่างคุณครูโรงเรียนเล็กทำหมดเลยจึงเป็นประเด็นที่ว่าครูโรงเรียนเล็กเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มที่กับการสอนเด็กก็ได้ไม่เต็มที่ สองก็คือ จบเอกภาษาไทยแต่เราต้องไปแบกภาระรับสอนทุกวิชาเลยซึ่งศักยภาพเราอ่ะมันไม่ถึงแต่เนี่ยเราต้องไปสอนคณิตศาสตร์สอนภาษาอังกฤษสอนวิทยาศาสตร์วิทย์คำนวณสอนคอมพิวเตอร์ นี่ก็คือปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่หมักหมมอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่กระจายกันไปทั่ว แต่ว่า จากข้างบนเขาก็จะมีนโยบายควบรวมเพื่อแก้ปัญหา อันนี้ผมก็ไม่ confirm ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหรือเปล่า
Kruat admitted that he is far from perfect as a teacher, but he teaches not only by telling, but trying to be a good role model. He shows his students how to be a giver who cares for the community.
รู้จักถอย ด้านอ่ะ
He hopes to develop empathy skills among his students,
ผ่านไหมที่นี่สอบผ่านไหม
so all of them know how to give back to society.
ผมเนี่ยมาเป็นครูที่นี่ สอนถามว่าเราสอนได้ 100% ไหมผมรู้ตัวเองว่าอาจจะไม่เต็มที่ 100% เนื่องจากสิ่งที่เราต้องทำนั้น คือถ้า สิ่งแวดล้อมนะสมัยก่อนที่ผมพูดแล้วยังไม่โอเคยังไม่น่าอยู่ยังไม่น่าเข้ามา เราก็ต้องไปทำตรงนั้นก่อน ทีนี้การมาสอนของผมกับเด็กที่อยู่กับผมทุกคนเนี่ยเราจะ ไม่เน้นว่าเขาจะต้องเก่งวิชาการแล้วไปเป็นเด็กอัจฉริยะหรือต้องเป็นในอาชีพในดวงใจคุณหมอคุณพยาบาลหรืออะไรก็ตามที่คนอื่นเขานิยมกัน แต่ในขณะที่ผมอยู่ที่เนี่ยทุกครั้งเลยที่มีคนมาบริจาคหรือมอบอะไรให้น้องๆก็ตามเนี่ยเราจะสอนเขาเสมอว่าวันนี้เราเป็นผู้รับ วันข้างหน้าเราต้องให้ต่อเราเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขารักที่เขาชอบอ่ะ เขาหาได้ เขาหาได้จากที่อื่น แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นที่เขาหาได้ จะมีสิ่งที่เราหาให้เขาในวันนี้ไหมก็คือสิ่งที่เราให้เขาเห็นว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่การให้เห็นคุณค่าชีวิตการให้เห็นเพื่อนมนุษย์มีคุณค่า การช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน อันนั้นน่ะเป็นตอบโจทย์ที่สุดสำหรับชีวิตของคนเป็นครูแบบผมครับ